ร้อยเปอร์เซ็นะครับร่มแห้งแท้ครับนี่ครับเป็นหน้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับลง่โอ้เมนขี่มูอปหอวามูเอานีเดี๋ยวนองหบก้วนมูตันี้ี่บ้องนี่เรือ

มใ่ใยม,มี่สิรมลมีมลมอเอเนาะพีห้องมาหยุดแล้วมาเจมแหยลนวครับมาเจมแห้แล้วม่ลมเหรครับ ออเฟี้ยงเซก, coating, ออกัออกขึ้นนะครับพีออ่น้องอ๋อมันฟีสิครัมันฟีมันฟี ท้านี่มันดินเปียกๆเลยครับพี่น้องดินยังเปียกๆอยู่เลยต้องแชวพวุ่นครับลงมาลึกบ่ได้ครับลงมาลึกไม่ได้นะครับ มันเป็นบวกนะครับพี่น้องอขอบคุณถูกกำลังใจขอบคุณถูกการรับชมนะครับสำหรับชิปนี้สวัสดีครับ